ตอบคำถามคุณพี่ท่านนี้นะคะ ถามว่าตะกร้าที่จะเพิ่มสินค้าตอนไลฟ์ค่ะ ไม่ขึ้นทำยังไงครับอ่ะได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆแบบนี้ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนไลฟ์สดนะคะ ให้เรามาที่ช่องของเราใช่ไหมคะ แล้วก็กดปุ่มบวกเนี่ยค่ะ มาตรงคำว่าไลฟ์แล้วก็ก่อนอื่นนะคะ ก็อย่าลืมใส่แคปชั่นด้านบนนะคะ แล้วก็เป้าหมายที่เราอยากปัก คราวนี้มาดูที่ตะกร้าค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคำว่าธุรกิจนะคะ ก็คือการเพิ่มสินค้านั่นเองนะคะ เราอยากใส่สินค้าอะไรไปตอนไลฟ์นะคะ ก็กดจิ้มเพิ่มแบบนี้ไปได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ หรือจะทำเป็นแบบชุดสินค้าไว้ด้วยก็ได้ ก็คือทุกครั้งที่เราไลฟ์แล้วเราใช้สินค้าชุดเดิมเนี่ย ก็ใช้ทำเป็นชุดแบบนี้นะคะ เพิ่มไปแบบทั้งหมดแบบนี้ก็ได้ค่ะ มันก็จะไปทั้งชุด เราไม่ต้องมานั่งกดเลือกทีละหนึ่งอันนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ สินค้าก็จะมาทั้งหมดและ คราวนี้ไม่ได้ต้องทำอะไรนะคะ ก็ขึ้นไลฟ์ได้เลยนะคะ ก็ขึ้นไลฟ์ได้เลย อ่ะเดี๋ยวจะลองขึ้นไลฟ์ให้แป๊บหนึ่งนะคะ ก็กด ก็กดเริ่มไลฟ์ไปเลยนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ ตอนนี้ตะกร้านะคะ จะมีอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเป็นของเรานะคะ เราสามารถเลือกที่จะปักเพื่อให้มันขึ้นโชว์อยู่ที่ด้านหน้าของเราได้เลยนะคะ ก็คือการปักตะกร้าขึ้นมาเรียกว่าปักหมุดนะคะ นี่ค่ะ สินค้าเนี่ยก็จะถูกโชว์แล้วนะคะ แต่ว่าจะไปโชว์ในของคนอื่นนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ถ้าเราจะเพิ่มสินค้าที่ยังไม่ได้เอาเข้านะคะ ก็สามารถกดที่ร้านค้าตรงนี้นะคะ ได้อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็กดเพิ่มสินค้านะคะ เลือกสินค้าที่ยังไม่ได้ถูกเพิ่มเข้าไปเพิ่มแบบนี้ได้เลยค่ะอ่ะ คราวนี้สินค้าก็จะไปอยู่ที่ด้านหน้าการไลฟ์ของเราแล้วนะคะอ่ะดูซิสินค้าที่เพิ่งเพิ่มมาเมื่อสักครู่นะคะ เป็นตัวนี้นั่นเอง ถ้าเราอยากจะปักนะคะ เพื่อให้คนเห็นก็ปักได้เลยตรงนี้นะคะอ่ะก็จะไปโชว์อยู่ด้านหน้าของของตัวสินค้าแล้วนะคะ ของตัวหน้าไลฟ์อ่ะก็จะไปโชว์อยู่ด้านหน้าไลฟ์แล้ว ตอนนี้คนที่เข้ามาเนี่ยจะเห็นสินค้าของเจ้าแม่ไอทีที่ขึ้นอยู่แล้วนะคะ ก็หลักๆนะคะ ก็จะเพิ่มตะกร้าได้สองครั้งแบบนี้นะคะ ก็คือก่อนไลฟ์แล้วก็ระหว่างไลฟ์เนี่ยก็จะสามารถใส่ตะกร้าได้แบบนี้เลย ใครชอบเทคนิคและเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆที่ยังไม่รู้กันด้วยนะจ๊ะ